สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกคลิปที่สองพี่น้องเอ้ย เลาะงานแล้วก็จั่งสิพากันกลับ
สบายดีเด้อพี่น้องพอกันอีพีที่สองพี่น้อง รถตุ๊กตาหามก่อนอู้ยแม่ตาย อู้ยแล้วแพง
หมู
อันนี้จักดอกคนเลือกได้นะ น้ำดอกแปดสิบพัน
อืม คันซื้อแล้วโตเท่าใดบัดนี้
บ่รับได้
สัตว์
ถ้าซื้อได้โตเท่าไหร่นี่ แม่ค้า
อืม
ลองสัตว์บ่ ลองบ่
บ่บ่ เสียดายเงิน บ่แม่นพอ
นี่คอยได้เบิ่งวิธีเข้ามาเพิ่น พวกนั่นนี่ ก็แม่นโอ้ยประสบการณ์ในการปาลูกโป่ง
อืม อืม
ยิงบ่เอาบ่นี่
อืม
ยิงเอาบ่ถามเขาก่อนว่าเท่าไหร่ ยิงบ่
สาดเท่าใด
จักลูกบ่เพื่อนนึงนะ พันหาลูก ที่พันหาลูกก็ลองมาดู
นี่นะ
ลองเบิ่ง บ่ดาวเพิ่นลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ยิงปืนเพิ่งดู <laughs> ปืนยาง โอ้ยไปถึงไหมพู
ถึกไหมว่าไงนะ
อืม ตามตามมึงดู อันนี้เอาทางลุงโอ้มันแก้วเราบ่ได้ดอก เอาบอลมาตีทีนะ โอ้ย
บ่ได้บ่ได้มันเบา
ฮะได้บ่ได้อ้าวลองเบิ่ง
บ่ได้จักตุก
ลองเบิ่ง นี่ลูกแล้วอันหนึง สิฟันสิดำได้ดำจัก
มันบ่คุ้มเนาะ คันเอาบ่ได้โออิชิ ได้โออิชิเลยสิคุ้ม โออิชินะเดี๋ยวลอง
<laughs> ไม่ใช่นั่นนะหัวควันบ่ดาว
เอาตัวไหนวะ
เด้น่ะทางนั้นน่ะเด้น่ะมันห่างโพดบ่ เอาโลดนะนำบักพอบักพร้าวก็ได้โอ้ยสิโดนเบิดสองก็บ่ นี่นี่นี่เอากลางน่ะบักขามนั่น
น้ำมะขาม
เด้น่ะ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  โอ้ยนี่เขาบอกขางทางนี้ เอาอีกบ่
นี่กับบัดนึง
อีกบาทนึง เอาให้อีกแน่บาทนึง
มาได้มา
เลย
บ่คุ้มเลย
ม่วนแน่นอน ยิงไปยิงมาม่วน
น่ากัน เจ้าพันจะได้กินยังบ่ พอได้มาฝากเด็กน้อยถ้าได้โอ้บ่ได้ถือไหม
ฝากลงไปเลย
โซนเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ ผ้าถุง
เยอะ
ผู้ของเราคือลงลายแท้เนี่ยนะ
เดี๋ยวลงสามเลย
เอาโซนสูงๆมึงดูหะเฮียว
ตีมือได้มาเดียวลงสาม
โซนสูงๆมึงดูหะบ่ได้บ่ โอ้ยไปแน่นะได้วะ
มันปิวไป
ไปโลดไปโลด เปลี่ยนปืน
เดี๋ยว
ได้น้ำสองขวด บ่ได้
เป็นอะไรวะ
เอาปืนตัวนี้ดูค่ะเปลี่ยนปืนมึงดู
เป็นน้ำลูกมัน ลูกมันเยอะ รถซิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาเวลามันรถจอดได้นะเข้าใจนะเอามาไปสนามสนามมามาฮะนี่ดีเจแถมให้แล้วโอ้ย ขอบใจนะบ๊ายบาย
มันบ่แตก มันบ่ได้ดอก ข่ายมันหนามันบ่มันมันบ่แตก
เอาให้ทุกท่านในสนามจะบอกกัน
ดอกฟ้าลูกโป่ง สามดอกสิบห้า รถซิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้รถเด็กน้อยพี่น้อง ขี่กันแซวๆ มีซิงซ่าอีก จัดหนักจัดเต็มขนาดโซนเครื่องเล่นปีนี้ ตามหาสาวเอื้อย อ๋อหนู ได้อีหยังเนี่ย อ๋อหนูคือได้หลายแท้ <laughs> คนหลายกว่านครพนมบ่
รถน่ะจอดอยู่พุ่น
ฮะ
อยู่ทงหน้าพุ่น
ปอ
มันไม่มงจอด
กว่าฮอดนครพนม
หลายคน มองเก่าเต็มอยู่สู่หมอง
โน่อยากได้ โน่ได้อีหยังปอด
โคโคคน ไปกินข้าวแล้วแล้วก็ออกมานี่
มาโหลดจะคันก่อนคันเดียวนะ
สิเมื่อ สิเมื่อแล้วหัวหน้ายังไปเอารถ
เออถ่าโหลด
ทางยากบ่ รถก็จอดอยู่หน้าฟังคุณเด้อคุณ
<laughs> ทางนี้นะเต็มหมดเลย
เต็มหมดแล้วผมยังจอด
ปอแต่คน อืม
มื้อแรงเนี่ยก็สิหลาย
เมื่อแรกนี่
ย่านรถติดแล้วจังหวะมาตอนเช้านะ
ปานนั้นยังอยากติดเซยได้นะ
มายัง ตักตักไข่ ตักไข่
ตักไข่ในสาย
นั่นนะ ตักไข่สิบพันกีบ
ไม่ได้ชมป่ะนี่เอาแน่ว่าได้ได้ยังค่ะไป
จะได้ยังกระเพนได้ยัง
ไดโนเสาร์
บ่ได้ ยัง จะไปซื้อยัง
แสบนี่ดอ
ไปรี่อยู่แถวข้างห้านเสื้อผ้าเข้าน้ำมันฮ้อนฮะ
โอ้ยฮ้อน
ลงไว้นี่แล้วนี่เขาบอกเที่ยว
พระบ่ได้เขาไปไหว้พระไหว้เจ้ายังดอก
คนอยู่ในอันนั้นน่ะไปจูดธูปน่ะก็จนสิ โอ้ย อยู่นี่ก็อยู่นครพนมตัวได้ม่วน
นครพนมของมันหลาย
เออ
ส่วนใหญ่หลักๆมันจะของกินเป็นหลัก ของกินเสื้อผ้า
บัดนี้ครับ มีเฮาเลือกกินอยากแบบใดเนาะ
แต่ของมันแบบแตกต่างกับบ้านเฮาบ้านเฮาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เสื้อผ้า
ชุเพิ่นอยู่เทิงพวกนี่น่ะ
คน
แก้วแก้วเท่าไหร่อันนี้นะ
เราทำ
เออ นี่แหละพี่น้อง รถหลายรถใหญ่ก็ป๊อดคือบ่มีบ่อนจอดเรียรอนี่นะ
สุดเลย
ไปจอดอยู่ไฮหน้าพู้นรถน่ะ
เออ ลงไปจอดอยู่นะ
พอสาวพัน
ปืนมาสามพันเลยสามสาม
<laughs> กำไรขนาด
คนมาหลายคนทางเหนือผมก็มาแถวแก่งกระเป๋าก็มา
แม่นมาเบิด
ใต้ผู้ทั้งอัน
ตาปังทองตาปังทองพู้
คนก็มา ปีหน้าแห่งกสิลายเก่าเสมอสมัยเสมอนี่เขามีรถหลายเด้
รถใหญ่หลายเนาะ
ได้ก็เลยมา
รถใหญ่หลายใครไล่ไปทำงานฝั่งไทยได้ได้รถใหญ่เลยก็พาครอบครัวมาเที่ยวบัดนี้
ปีที่แล้วยังวานพอมีหม่องจอดอยู่ปีนี้บ่ได้มีไปจอดอยู่พุ่นเต็มเบิด
เออ เออ
จอดอยู่ห่างเมืองไทย
เลยมามื้อแรกในแห่งรถติด
ตัวอยู่ห่างบางไผ่พู้นเนาะ อืม โอ้ยเขานึ่งข้าวก็เขายัดลงซื่อๆ
เขาบ่ได้อันนั้นซ้ำ
เออ
เขาญาติขายซื่อ
เออยัดขายซื่อๆไม่ไม่ก็ไม่แก่ๆนะ
เบิ่งแน่ เนาะ
<laughs> แต่ว่าเขานึ่งข้าวมาขาย
นะมันบ่ได้มีกระดงกระดาษหยังจังนี้ ไม่แห้ง
ไม่ก็ไม่แก่
ไม่เป็นมาจักไม่แก่ไม่แห้งนี่เบิ่งแต่อันนี้มันในห้อง
เขาบ่ได้เผาจ้ะ
มันห้องบ่ติด บ่แม่นบูดละบ่
เออ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอย่างไรมาได้กิน
มือสุดท้ายแล้วบ่แม่นบูด
เออมันบูดแล้วบ่ โอ้มีชิงช้าอีกพู้น กลางคืนก็คันรถบ่ติดก็พอมาอยู่ดอกอันนี้มันรถติดกลางคืนแฮ่งก็หนัก
เห็นยังเจ้าอยู่พุ่น มันไปนั่งกินข้าวเนี้ยไปเห็นอยู่พุ่น
เออ
อืม
นั่งกินข้าวอยู่ไส เออ
ถ้าเลยแนมหาอยู่เอ้าก็เป็น แล้วเอื้อยน่ะไปนั่นบอก
เขา
เรื่องเหรอ
เขาบอกตีเขาถ่ายเท่านี้
อืม มังกรน้อยมานำบ่ อืม
มันเสีย
ได้ยังอันนี้ป้า
เสื้อผ้า
โอ้ได้โหลดให้
ยังก็อยากได้
เออได้ยังอ่ะนะ
อุดอุด
มันมันตีงอยู่ดูเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งดู เปิดให้เบิ่งดูอุดๆนะ เพิ่นน่ะหมักหมูนะเพิ่นน่ะเป็นยังหนานะ
ลมตกกระตูบ
ตกตูบ
ไปก่อนเด้อรถมาแล้ว
เออไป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  ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่ออะไรมาบ่พอสองชั่วโมง
มาไหวเมาแดดเมาคน
เมื่อพี่น้องเอ้ยคนอัน บ่มีบ่องอยู่ ลี้อยู่แถวอัน ห่มนี่ละบ่ไหวแฮง ไปเลาะซื้อของก็สิพากันกลับคือกันแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราขี่อันนั้นมาขี่มอไซค์มาก็เลย ไคแหน่ มาฮอดแล้วงานบุญประเพณีธาตุโพน ปีคศ สองพันยี่สิบห้า
อาจารย์ผมให้ภาษาเลยนะ
ยา
เอานี่เสียที่มาให้
แห่งราชการกวดกาจากตำแหน่งที่ถูกต้อง เลขทะเบียน ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งห้า และอนุญาตจากงานภาค สนใจพัวพันได้ที่ท่านหมอศรีทัศน์ศรีจันทรเสี่ยวสารยาพื้นเมืองลาว สถานที่ตั้งอยู่บ้านโพนสวรรค์เมืองหินแขวงคำม่วน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สี่ สี่
แล้วก็มีแต่นี่แหละพี่น้องลูกชิ้นมีหยังนี่ล่ะ ดักแด้พี่น้องจานละห้าสิบบาท จานละห้าสิบบาท
เสพเป็นแผล ยาพิษปัวอักเสบแผลนิ่วในหลังนิ่วของเหยือกและนิ่วช่อง ดีหัวยาปัวตับอักเสบ ตับบี้ตับซี่ ยาปัวโรคเบาหวานธรรมดา โรคเบาหวานแต่กำเนิด ยาปัวประสาทลอยเลือด เป็นอัมพาตยาปัวประดงทุกชนิด ลูกโป่งลูกทับเส้น ยาปัวอักเสบปอด ยาปัววัณโรค ยาปัวโรคข้อพืดขี้กระยือ
มีเงินหลายมาเลาะกินอย่างเดียวพี่น้อง
ยาโคเลสเตอรอล
มันมีเงินหลาย
ติ่งนม ยาปัวความดันเลือดสูง ยาไขมันเช็ค ยาปัวเลือด เฮ็ดให้เลือดประจำตัว
คนก็เริ่มสิเดินทางกลับแล้วบัด ซื้อให้เด็กน้อย เลือกเสือมาฝากเด็กน้อยบ่พี่น้องเอ้ย คนละโต เสือเด็กน้อยสมังห้ามน้อยบ่ อืม สามสิบพันกีบ ซื้อเครื่องมาฝากเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย โซนขายเครื่องหลายขนาด เสื้อผ้านี่คนสนใจหลายพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันกลับพี่น้องเอ้ยเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ มีงบอยู่ล้านหนึ่งพี่น้องหักเบิดแล้วแหละเบิ่งงบล้านหนึ่ง ล้าน ล้านกีบนะ ก็ประมาณอยู่พันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย เขาทีมงานหัวหน้าน่ะกลับแล้วบ่ไหวมันร้อน อากาศก็ร้อนกะเด็กกะด้อเลยร้อนร้อน มีแต่ของเวียดของจีนพี่น้องเอ้ย อ่า เลือกเบิ่งมีดพี่น้องเอ้ย คนหลาย อยู่ไสก็มี
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าดวงหนึ่ง
เอาบ่เอาหนึ่งเนาะ
เอาอันหนึ่ง มันเสียเบิดซื้อเมื่อก็ได้ อันแนวฝนมีดบ่น่ะแม่นบ่แนวฝนมีด
อืม
อิหยัง
ใส่ถ้วยใส่บวงเฮาดิ
ใส่บ่วง
แต่ว่ามันใส่ได้ไปโดนๆน่ะ อันนี้เท่าไรไหมคะ หาพัน อันนี้เท่าไรก็สามสิบห้า
สามสิบห้า พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยมื้ออะไรบ้านี่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ